ตรงครับตรงมาเลยครับมาเลยครับนี่ เอาละครับเอาละ
ตรงมาเลยนะ ตรงเดียวเลยตรง
สองใหญ่นะ
มาแบบนี้ค่อยนั่งนะ เอามาให้ล้มอีกก็ได้ถ้าล้ม แกนั่งหรือแกอะไรเนี่ย เฮ้ยตรงเดียวเลยตรงมาเลยตรงมาเลยตรงเลย โอ้เห็นโอ้เห็นโอ้เห็น
ลงไปเลย
ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนลุกก่อน
ไปตรงเฮ้ยกระบวนแตกแล้วกระบวนแตกแล้ว
เอาล้มล้มล้ม
กระบวนแตกแล้ว เฮ้ยกระบวนแตกไปแล้วจะไปไปก่อนเฮ้ย กระบวนหายไปแล้ว ทำไมไม่ไงอ่ะไม่ไงอ่ะทำไม
นี่นะโทษกรรมครับ
โอ้ เดี๋ยวทีมหนึ่ง
<laughs>
นะครับผู้นำนะครับ
เอามีฟองแล้วเส้นชัยแล้ว
ไปทำไม
เฮ้
ย
พี่ยศไปบอกว่าตก
เออสองคนเลย
แล้วทำไมมันมาสองคน
นี่เรียกเขาเรียกว่าแตกพักแตกพัก